สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราจะมาช่วยกันนะคะ
นี่แม่ดาเราที่โชว์ฝีมือเธอเบิ่งกว่า
สองกันสองคน
มันไม่ได้หนักเลย
เขายกคนละอันดาดา
ยกคนละอันก็ลองยกเบิ้ง
โอ้ยใจแล้วหัวใจเลยจะหัก
เฮ้ยหนักเด้อ
โอ้ยจอยเบิ่เลยแข้งแง่งเบิ่เลย
อันนี้เด้แบบนี้
มามาสองคนสองคนกดหลัง
ในบอก
เออขึ้นมาคนนึง
แม่ดา
ไว้ตรงไหน
ไปไหม
กระเบื้องน่าจะไว้
เพราะว่ามันหนักมันหนักต้องไปเป็นคู่อ่ะเอาปุ๊
เอาไว้ใส่กระเบื้อง
ไว้ไงเหรอ
ข้างนอกไว้ข้างใน
ข้างในข้างใน
ไปที่บ้านไปที่บ้านหันกล้องให้นี่หันกล้องให้คอยเนี่ยมาบนรถเลยเออนั่นละ
นี่เหรอ
แมน
ไอ้นี่
กล้องใหญ่กล้องใหญ่นั่นละหันกล้องมาเลย
ให้เห็นเจ้า
มีคู่ไหมถ้าไม่มีคู่ไม่ให้นะ
กำลังมา
เออนั่นแหละอ่ะ
ไม่ต้องขี่มาตรงนี้นะ
ยกคนเดียวนะ คนละกองคนละกองเบาๆหนึ่งผัด โอ้ย
ลอง
โลนึง
22
เฮ้ยบอกไป
เอาแม่เอาแม่เอาแม่ไปดาไปไป
เอ้ยไม่ใช่
อย่าไปเล่นคู่
เขาเห็นแล้ว
อย่าว่าวแหม ว่าวเฮ็ดผึ่งก็อยู่เฉยๆเออ
ไหน
นี่ยัง
วางลงนี้ไหน25เสื้อโม25อยู่ไหน ไหน25
นี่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 
ไหน เวียด
ไม่น่าบังเหมือนจากเห็นรอยยิ้มเมื่อกี้ขึ้นปก
เออใช่ว่ะ
เอาคู่ไหนคู่ไหน
ไปละ
เอา
คู่นี้เขาแข็งแรงนะ
มันต้องเงยๆเนี่ย มันจะปวด อ่ะไม่เป็นไรเราได้พักก่อน
ครับบนรถก็บอกได้เวลาแล้วพักผ่อน
เมื่อกี้เขาตดคือแล้วก็ละปล่อยให้ยาล้มเข่าดัง
มา
อ๋อยาสิคู่เพิ่นก็
ยิงค่อยอีกแล้วย่าเจี๊ย
ย่างไปไสเดี๋ยวนี้
คู่หายป่ะ
ผู้หายผู้หาย
ยิงค่อยอีกแล้ว
ย่าง
ภารกิจเยอะนั่น เอ้ย
เดี๋ยวสั่งเป็นมัดๆอยู่แล้ว
โอ้ยเสือสบาย เสือสบายอยู่แล้วผู้ชายน่ะ
ใช่ไหม ลุงก็เอาสองเลยไหมลุง
มันหิ้วลำบากสอง ลำไปลำมาหิ้วลำบาก ลำเดียวไม่ได้
โอ้ยเย็นนี้ทะลึ่งเนาะลุง
หาสู้
โอ้โหดู
หาเพื่อนรอนะเพื่อนรอนั่นนะ
ดูลุง
เพื่อนรอเร็วๆ
โอ้โห เต็มเต็มเลยลุง
อะไร
เร็วๆครับ
ป้าไทยบ้านทำไมเจ้ากล้าทำอย่างนี้
อุตส่าห์หลับอยู่ดีๆปลุกให้มันตื่นซะงั้นบอก
ฮะ
เข้า
ป้าไทยบ้านทำไมกล้าเจ้ากล้าทำ
เขาไลฟ์สดอยู่ เขาไลฟ์สดอยู่นะตอน
โอ้โห
เหยียบ กินติดมือนะมั้งละว่าน่ะ
เออ
ไม่ได้ไลฟ์
อาหารเจ
ไม่เห็นทำไมเจ้ากล้าทำ
อาหาร
โดนจริงเหรอ
เออโดนดิเจ้าอย่าทำอย่างนี้อีกเด้อขอร้องทีหลังเจ้าอย่าให้เฮ็ดอย่างนี้
อาหารเจ อาหารเจติดมือนะเข้า
โอ้นี่ย่า
โอ้โห
อาหารเจติดมือนะเจ้า
ดีนะคอยไม่เอาเท้าทำอีก
เหมือนอะไรนะเหมือนถั่วเน่าไหม
คอยเห็นเจ้าเป็น
ไม่ค่อยวัดอย่างนี้เลย
เอ้ย ไม่จ้องเลยไม่จ้องเลย
มันเจอพอดี
โอ้โห ทะลึ่งอะไปบ้านทะลึ่งว่ะ
หลับมาหลายปีแล้วอุตส่าห์มาปลุกให้มันตื่นบ่
เมื่อกี้ เมื่อกี้
ไวขนาดนั้นเลยเหรอ
ผู้หญิง เออ เกี่ยวไหวแล้วเกี่ยวไหว
ราเดสา
โอ้ย
ไป
ถ้ามันโดน
มันมีหลายเกรดมีหลาย
ถ้ามันโดนของข่อยสิข่อยก็สิห้องอ้า
เกรดแล้วก็มีหลายราคา
โอ้ย
ไปหันไปหันไปไปให้เขาโดนหน่อย
อ้า
หันไป
ฮะ
เออเอาไปแต่บ้านเอา
อ้า โอ้ย
แพงสุดที่แกอีกนาน แพงกว่านี้
นี่พี่เสือสบาย
ได้อะไรเนี่ยตั้งสี่คน
เครื่องธรรมดา
อู้ร้อนอบอ้าว
โอ้ยโอ้ย
โอ้ทำไมมาเยอะ
เห็ดออกเยอะเห็ดออกเยอะ
เยอะ
ไม่มันโดนมีดบาดด้วยไงมันเลยเจ็บ
โอ้พี่แอนโดนชิ่งเลยกับท่าเลย
กลับเลย กลับเลยลุงไม่กล้าอยู่กับป้าไทยบ้านเลยตอนนี้
แอนหวาดเสียว แอนหวาดเสียว
เปลี่ยนข้างเลยตอนนี้
เด้อผู้ใดคู่อันแผ่นสุดท้ายเลยเมียงามเด้อ
เหลือมา
เฮ้ยสุดท้าย
กลางก่อนแป๊บนึง
ฮะค่อยว่าหมดแล้วก็ยังไม่หมดอีก
กลางก่อนมันองศาไม่ได้ โอเค
อ้าวมีเกิบอยู่
นั่น ไม่ได้เอาไปให้เขาวิ่งอ่ะ ฮะเห็นไหม
เอาไปได้หลานงามเหลือเกินเอ้ย
โอ้โห เหงื่อแตกเลยพี่น้อง
ภารกิจนี้สำเร็จแล้วนะคะ FC ภารกิจนี้สำเร็จนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
อ้าวแล้วถ่ายอะไรเนี่ย
ไปแล้วบอก
ถ่ายอะไรเนี่ย
ไปตั้งนานแล้วบอก
ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ
ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ภารกิจนี้สำเร็จแล้วนะคะ FC
ไปในบ้านถ่ายอะไรไม่มีอะไรเลย
ถึงกับร้องไห้
ไม่ได้เลย
น้ำตาแทบไหล
ทำไมเหรอ
เออ
ราคา เท่าไหร่ให้เดา
ให้เดา
15,000
ให้เดานะคะ โหอากาศร้อนอบอ้าวเหงื่อหยดติ้งๆเลยนะคะตอนนี้
7,500
ฮะ
7,500
บ่เห็นอีดีบ่แม่นอ่ะ
เห็นยัง
5,500
เอ้าลุงเอาไปปลูก
กล่องละ 325
พูด
มาป้าจะบ้าน
กล่องเดียวคุณนนท์ออก
ทางมองมูเจ้าหลอดเข้าหลอดออกนะ
เรามานั่งตรงนี้กันเถอะ โอ้โห
สำหรับ ฝากชมคลิปย้อนหลังเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วก็
300ก็25ลัง เป็นเท่าไหร่
เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อค่ะ ฝากผลิตภัณฑ์ของมนโอม TP Skin TP Coffee TP โกโก้เจลล้างหน้า เจลอาบน้ำครีมกันแดด ของ TP นะคะเสื้ออมปลูกปาลิจิตนะคะสบู่ฮันนี่
โอ้ป้าจะบ้านได้อยู่
โชบนะคะ
มันลงเมื่อกี้ เออ8 นาทีครึ่งได้อยู่
สวัสดีค่ะ
นี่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 เออเออเออได้อยู่นี่นี่
สวัสดีค่ะ
โอเค